คุณดิวนะครับผมไม่ต้องรอเลยเพราะว่ามันนี่เป็นช่วงของคุณดิวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าช่วงหน้าหนาวแบบนี้คุณดิวเขาจะทำอะไรให้เราดู DIY กับคุณดิวครับ
ดิว ฮะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy birthday to you. คนละเทศกาลกันครับผม สวัสดีครับผม Idea for you วันนี้นะครับผมเราจะมาทำนี่เลย ตะเกียงแก้วหิมะกันจะทำยังไงเราไปดูอุปกรณ์พร้อมกันเลยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยนะครับผมโหลแก้วอย่างนี้ครับผมถ้าเกิดใครมีจะเป็นแก้วน้ำธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่าผมเนี่ยจะใช้โหลแก้วแบบนี้ทรงสูงอย่างนี้เลยนะครับผมสิ่งต่อไปที่ต้องเตรียมเลยก็คือ กาวลาเท็กซ์ นี่ ครับผมและพระเอกของเรา หิมะของเราเลยที่ผมจะใช้ทำก็คือ นี่ครับ เกลือครับผมไม่ว่าจะเป็นเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับผมเป็นเกลือป่นเม็ดละเอียดแบบนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใช้เกลือป่นเนี่ยมันจะละเอียดกว่านะครับแล้วก็เทียนนะครับเผื่อไว้จุดตอนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนั่นคือเทปกาวหรือว่าสกอตเทปนะครับ มาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า วิธีการขั้นตอนง่ายมากง่ายมาก อ่ะนำขวดมานะครับผมล้างเช็ดฝุ่นให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ปะกระดาษกาวไปให้มันเป็นลายทาง อันนี้ผมจะทำขวด หิมะลายทางครับผมจะก็แปะไป เสร็จแล้วครับผมเราก็ ปะกระดาษกาว ตามลายที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้วเข้าต่อ สิ่งที่ต้องทำถัดมาเลยก็คือ ละเลงกาวลงไปครับ เสร็จแล้ว ครับผมพอเราทากาวเรียบร้อยแล้วนะครับ หาถ้วยหรือหาชามมาหนึ่งอันนะครับผมเพื่อ ลองเกลือไม่ให้เกลือมัน เละเทะไป เลอะบ้านไปมากกว่านี้ครับขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญเลยนะครับผมสำหรับการทำขวดให้เคลือบไปด้วยหิมะนั่นคือการโรยเกลือลงไปตาม รอยกาวตามกาวที่เราทาไว้ ต่อไปนะตอนนี้แห้งแล้วนะครับผมเราจะมา เอาเจ้าเทปกาวนี่ออกกันนะครับผมแต่ว่ามีทริคนิดนึงก่อนที่เราจะเอาออกนะครับผมขออนุญาตเอาคัตเตอร์เนี่ยกรีดขอบ มันก่อน เพื่อ ให้ส่วนของที่เราลงกาวลาเทคไว้เนี่ยพอเวลามันแห้งแล้วมันจะติดกันเป็นแผ่นใช่ไหมฮะแล้วมันจะติดมาถึงขอบเทปกาวด้วยถ้าเกิดลอกออกมาเนี่ยบางทีถ้าเกิดลอก แรงเกินไปเนี่ยมันหลุดมาเป็นแผ่นเลยนะก็คงจะ เสียเวลาที่เราอุตส่าห์ลงกาวและละเลงกาวไว้ เราต้องเอาคัตเตอร์กรีดนำร่องเขาไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมโหลแก้วของเราเรามา test บรรยากาศกันดูดีกว่าว่าถ้าเกิดไฟปิดจะโรแมนติกขนาดไหนปิดไฟ มา โรแมนติกมากๆเลยนะครับผมจำไว้เลยทุกความสวยงามสร้างสรรค์ได้แค่คุณมีไอเดียครับ
คุณพระ
โอ้โห คุณพระ
เก๋มาก
ไม่น่าเชื่อ
เออ
สุด โอเคครับ
สุด คือเรียกว่าเอาของ
คือมันสุดง่ายมาก
เออ
มันไม่น่าเชื่อว่าจะหยิบของในบ้านมาทำได้แบบง่ายขนาดนี้
ใช
ใช่ คน่ทำไม่เป็นก็ทำได้ง่าย
นะฮะ ครับผม
ต้อง
มากนะคะ แล้วก็แหมหาอุปกรณ์ในบ้านนะเนาะสบายเลย
อาเด ฟอะไรก็ไป แต่ว่าเป็นผมนะ ผมจะทำไงไหม
ค่ะ
จะเอาเกลือไปย้อมสีก่อน
เออ อยากได้สีสันบ้างใช่ไหม
ทำเป็นหลายๆ สี
เออ นะฮะ แล้วขวดโหลอย่างนี้เนี่ยรู้ไหมคุณรู้ไหม
เดี๋ยวเกลือ
เอาน้ำตาลใส่ไปในเกลือไง
เออ
กันมุ้งกันมันลงกันมันแรงกันมกได้ด้วย
นั่นน่ะสิ ทรายก็ได้
อ๋
เอ
เออ
อ
เอาทรายสีก็ได้นะเพราะถ้าเกลือย้อม
อ
ก็ได
สีไม่ละลายเห
้
อืม
รอเกลือย้อมสี
เกลือย้อมสีไม่ละลายคืออย่าง
อ่ะเอางี้ไหม
ก็ทาสีทับก็ได้
นี้คืออย่างนี้
เออ
เอาเกลือเนี่ยไปกลิ้งกับสีน้ำมัน
เออ
เออ
ไม่ละลาย
อ๋อ
แต่
เออ
หรอ
มันจะหายไปในสีเลย
ก็ใช่ไง
นะฮะ
คือสีจะเค็มเลย
สีจะเค็มเลย
ก็ใช่ไง ทรายสีดิก็ได้
เออทรายสีง่ายสุด
เออ ง่ายกว่า
ทรายสีเพลิง
เอาไม่ใช่
เออ
นะ
ไม่ใช่นะ
เอา
ครับ
อ่ะระหว่างที่เถียงกันอยู่นะคะ ว่าจะทำอะไรดีก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนละกันนะคะ
อืม ครับ
ใช่
ใช่
น้องๆลองนำของพี่ดิวบ้าง พี่แอมบ้าง พี่น้ำนุ่น
ฮะ
ไปต่อ
พี่กวาง
ครับ
ยอดเนาะ
นิดหน่อยใช่ไปต่อยอดดูว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะแต่เอางี้ดีกว่า
อืม จ้า อือฮึ